สวัสดีครับ วันนี้พี่เก่งก็นำโจทย์1ข้อนะครับเป็นข้อสอบของ TMC ม.3 นะครับหลังจากที่ทำคลิปไป2คลิปเฉลยข้อสอบของม.1 แล้วก็ม.2 นะวันนี้นำข้อของม.3 มาดูบ้างนะครับเป็นข้อสอบเมื่อปีล่าสุดนะครับโอเคไปอ่านโจทย์กันเลยครับเขาบอกว่าสำหรับแต่ละจำนวนเต็มบวก n มากกว่า2นะครับนิยามให้ QN เนี่ยเป็นผลคูณของจำนวนเฉพาะทุกจำนวนนะครับที่น้อยกว่า n จำนวนเต็มบวก k ที่น้อยที่สุดซึ่งทำให้ 2021 เนี่ย หาร QK ลงตัวมีค่าเท่าไหร่ก็คือถามหาค่า k ที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้นะครับว่า 2021 เนี่ยไปหาร QK ได้ลงตัวคือใครนะครับเอาละเริ่มแรกเลยขอนิยามคำว่า QN ก่อนแล้วกันนะครับตัวอย่างเช่นอะไรนะฮะสมมติเรามีว่า Q3 นะครับQ6 แล้วกัน Q6 คืออะไร Q6 ก็คือผลคูณของจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า 6 มีใครบ้างจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า 6 ก็มี 2 กับมี 3 แล้วก็มี 5 3 ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า 6 นะครับเพราะฉะนั้นเอามาคูณกันจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 30โอเค 30 แบบนี้เป็นต้นหรือตัวอย่างต่อไปอาจจะเป็นQ10 อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ Q10 ก็หมายความว่าเอาจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า 10มาคูณกันนะครับก็จะมีเลข 2 3 5 แล้วก็ 7 ออกมาจะกลายเป็น 210 แบบนี้เป็นต้นนี่คือตัวอย่างของ QN สำหรับใครที่ยังไม่ทราบจากนิยามตรงนี้นะครับคราวนี้เรามาวิเคราะห์ตรงที่ว่าต้องการอะไรฮะต้องการ k ที่น้อยที่สุดโอเคไปดูคำถามก่อนนะครับคำถามต้องการ k ที่น้อยสุด k ที่น้อยที่สุดที่สอดคล้องกับใครครับสอดคล้องกับ 2021 ไปหาร QK ลงตัว แบบนี้ โอเคไหมครับ QK เนี่ยต้องถูกหารด้วย 2021 ลงตัว นี่คือเครื่องหมายหารลงตัวต่อมา จาก 2021 เนี่ยนะครับเราสามารถเขียนในรูปของ 2 ก้อนคูณกันได้พอดีเลยนะครับเนื่องจาก 2021 เนี่ยคือ 43คูณกับ 47 นะ ซึ่งคูณกันออกมาจะเป็น 2021 พอดีอันนี้ลองคูณดูก็ได้นะครับทีนี้พอมันคูณกันได้ 2021 เนี่ยแสดงว่าอะไรเพราะฉะนั้น แสดงว่า 43 กับ 47 ตัวนี้นะครับคูณกันแล้วเท่ากับ 2021 ใช่ไหมมันก็ต้องหาร QK ลงตัว จากประโยคตรงนี้การที่หารลงตัวแสดงว่า QK ของเราเนี่ยครับมีตัวประกอบ คือ 43 กับ 47 แน่ๆ โอเคไหมแสดงว่ามี 43 แล้วก็ 47 เป็นตัวประกอบแน่ๆนะครับเป็นตัวประกอบแน่ๆดังนั้นเราจะได้ว่านะครับพิจารณาจาก QK พิจารณา QK เนาะแสดงว่า QK จะเกิดจากผลคูณของจำนวนเฉพาะนะผลคูณของจำนวนเฉพาะ3 5ไปเรื่อยครับจนไปเรื่อยเลย จนต้องมี43แล้วก็47แน่ๆเพราะเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เลยถูกไหมฮะเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เลยอาจจะมีคูณอีกนะแต่คูณแล้วต้องน้อยกว่า ค่าของ k ต้องน้อยกว่าค่าของ k ทีนี้โจทย์เลยถามว่าแล้ว k ที่เป็นไปได้เนี่ยที่ทำให้ ค่าของพวกนี้นะครับหาร QK ลงตัวคือใครดังนั้นเราจะได้ทันทีว่า k ตัวนี้ต้องทำหน้าที่เป็นใครครับที่ทำให้เกิดตัวนี้สั้นที่สุด แสดงว่าดังนั้น ค่า k ที่น้อยสุดนะครับ น้อยสุดจึงเท่ากับ48นั่นเองถูกไหมเพราะว่าถ้า k เป็น48ก็จะได้ว่า QK ก็คือตั้งแต่2 3 5 7คูณไปเรื่อยๆครับจำนวนเฉพาะทุกตัวแต่ต้องน้อยกว่า48ซึ่งน้อยกว่า48ตัวสุดท้ายก็คือ47ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะพอดีเราจะตอบ49ได้ไหมได้นะครับแต่ค่า k เนี่ยเขาต้องการตัวที่น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นตัวที่น้อยที่สุดก็ต้องชิดกับตัวที่เป็น47นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้จึงตอบ48เป็นค่าที่น้อยที่สุดที่ทำให้2021หาร QK ลงตัวแบบนี้เป็นต้นนี่คือข้อสอบจาก TMC ม.3 เมื่อปีล่าสุดนะครับก็รับคะแนนไปข้อนี้ก็ตอบ48นั่นเองครับจบเรียบร้อย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ